ไฟฉายขยายส่วน เฮ้ยทำไมลาบูบูตัวใหญ่ขึ้นน่ะเฮ้ยลาบูบูยักษ์นี่นะ
เฮ้ยทำไมลาบูบูตัวใหญ่ขนาดนี้
เขาก็ไม่รู้อะยาย่ามันตัวใหญ่มากเลยอะ
ลาบูบูยักษ์
น่ากลัว
หนีเถอะ
รอก่อน
เอาแหวนอีกวงไปหายไปไหนนะเนี่ย อ้าว นี่มันไฟฉายที่บ้านนี่นะมันตกอยู่ตรงนี้ล่ะอองตองอิงติงเอามาลืมไว้อีกแล้วแน่ๆแน่ๆเลย อะไรเนี่ยทำไมมันสั่นไปหมดแล้วเนี่ย ทำไมบ้านมันสั่นแผ่นดินไหวล่ะ กลัวแล้ว
แม่ แม่ เปิดประตูให้ก่อนแม่ แม่
เปิดไม่ออกลูก
เราด้วย ทำไงอะ
เราไม่ต้องโรงพยาบาลไหม
รอก่อนดีเฮ้ยเร็ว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 ทำไงดีเนี่ยยาย่า
แล้วทำไมลาบูบูถึงตัวใหญ่ขึ้นมาได้อะ
เขาก็ไม่รู้ว่ายาย่าตอนแรกอะเขาจะทำให้มันเล็กลงอะแต่ว่าเขาน่าจะหยิบผิดอะจากไฟฉายย่อส่วนเป็นไฟฉายขยายส่วนอะ
ไม่ไงเราก็ต้องเอาไฟฉายไปย่าส่วนลาบูบูยักษ์เดี๋ยวนี้เลยดิ
แต่พี่ไม่รู้นะว่าไฟฉายมันหายไปไหนแล้วอะอิงติง
งั้นเราไปตามหากันไหม
ไปตามหาเถอะ เฮ้ยเราลาบูบูกับไฟฉายหายไปไหนอะ
เออจริง
ทำไงดีเนี่ยงั้นเราช่วยไปตามหากันไหม
เฮ้ยแต่ว่าติขอลาบูบูได้ไหมอ่ะเอ้ยยังก็อยากได้ลาบูบูเหมือนกันนะ
แต่ว่าเขาเป็นคนเก็บเงินจ่ายตังค์เองนะยาย่า
แต่ว่าถ้าไม่ให้อ่ะติก็ไม่ช่วยหาแล้วนะเพราะหาไปก็ไม่ได้อะไรอยู่ดีอ่ะ
ใช่ไหมงั้นเอาอย่างนี้ไหมงั้นก็ถ้าใครหาเจอก็สลับกันคนละวันไหมล่ะ
อืมโอเคโอเคโอเค
โอเคนะงั้นไปตามหาเถอะ
ได้ได้ตอนเนี้ย
โอ๊ยลาบูบู
อุ้ยตายแล้วเขาบอกหมู่บ้านไฟจะดับนี่นะโอ้ยไม่ได้การละเอาไฟฉายไปด้วยนี่แหละ เดี๋ยวก็ใช้ได้เดี๋ยวก็ใช้ไม่ได้ อะไรเนี่ยไม่เข้าใจเลย อ้าว ทำไมลาบูบูมาอยู่ตรงนี้เนี่ย อ้าว ลาบูบูของอองตองนี่นะซื้อลาบูบูให้แล้วก็ทิ้งขว้างคอยดูนะเดี๋ยวจะเก็บเอาไว้ไม่ให้เล่นเลย
โอ๊ย หายังไงก็หาไม่เจอเลยอะยาย่า
เฮ้ยเราจะทำไงดีเนี่ย
โอ๊ยเนี่ยไฟฉายขยายส่วนหายไม่พอลาบูบูเขาหายไปอีกอะ
ใช่ แล้วทำไงอ่ะ
ใครทำไฟฉายไปตกที่สนามหญ้า
เฮ้ยไฟฉายอ่ะ
แล้วนี่ลาบูบูใคร
เฮ้ยของหนู
มีของแล้วไม่รักษาของนะแม่มีอะไรจะเซอร์ไพรส์ด้วย
ฮะ เซอร์ไพรส์อะไรอ่ะ
เซอร์ไพรส์ด้วยอะไรอ่ะ
หรือว่าแม่จะเอาลาบูบูเราไปเหรอ ทำไงอ่ะ
เฮ้ยถ้าเอาไปแล้วเรา
หรือว่าแม่จะทำอะไรเราหรือเปล่า
แม่จะด่าเราหรือเปล่าเนี่ย
ทำโทษยืนขึ้น หลับตา แบมือทำโทษ หลับตานะ อย่าเพิ่งลืมตานะ
ไม่ได้ลืม
ห้ามลืมตานะ ห้ามลืมตานะ นี่มันนุ่มๆ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ปาต้า
เฮ้ยลาบูบูสวนเฮ้ย
ลาบูบู
น่ารักอ่ะโอ้ยอยากมีลาบูบูอีกสองตัวเฮ้ยขอบคุณค่ะแม่
มีของเล่นดีๆก็ต้องเก็บรักษาดีๆนะ ไม่ทำแบบนี้นะคะเวลามีของเล่นก็ต้องเก็บรักษาดีๆนะคะเด็กๆเล่นเราต้องเก็บเข้าที่เข้าทางนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
กดแชร์กด subscribe นะคะ บ๊ายบาย
ลาบูบู